สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แนะนำมาค่ะว่าอยากให้ป้าทำแกงหมูให้ดูหน่อยค่ะ วันนี้ป้าจัดให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูค่ะ วันนี้ป้าใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงป่านะคะ ซึ่งเป็นน้ำพริกที่ป้าเคยทำลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงง่ายๆค่ะด้วยน้ำปลาค่ะ ผักต่างๆก็ใส่ไปได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้ป้าก็ใช้เป็นมะเขือเปราะนะคะ กระชาย พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราค่ะ แกงกันง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำเปล่านะคะสำหรับแกงค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราทำกันแบบง่ายๆค่ะ ค่ะ เริ่มจากใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ดูปริมาณตามวัตถุดิบของเรานะคะ ป้าใส่ไป 500 ml ค่ะ ละลายน้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะ อันนี้ป้าโขลกเองนะคะ อาจจะมีความเผ็ดแล้วก็ความหอมมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ลองเข้าไปชมกันได้นะคะ ในคลิปนะคะ น้ำพริกแกงป่าค่ะ ป้าใส่ทั้งพริกขี้หนูนะคะ ทั้งพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้ใส่2อย่างเลยเพื่อเอาสีของ พริกเม็ดใหญ่จะได้แดงนะคะ พอน้ำแกงของเราเดือดนะคะ ก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ถ้าชอบให้หมูเปื่อยนะคะ เราก็จะเคี่ยวเขาสักครู่นะคะ ป้าจะเคี่ยวไฟกลางไว้นะคะ สัก 5-10 นาทีค่ะ เมื่อหมูของเราเปื่อยดีแล้วนะคะ ตามชอบนะคะ อันนี้เป็นสันนอกนะคะ ป้าก็เลยต้องเคี่ยวสักครู่ค่ะ เราก็จะใส่มะเขือนะคะ ซึ่งมะเขือเนี่ยค่ะ เราก็จะหั่นนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ พร้อมกับใบมะกรูดฉีกค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็รอให้มะเขือของเราสุกนะคะ จะให้สุกมากสุกน้อยก็ตามชอบเลย ตามด้วยกระชายซอยค่ะ ปรุงรสนะคะ ป้าจะใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ตอนนี้มะเขือของเราสุกแล้วนะคะ รสชาติก็ชิมดูตามชอบได้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ป้าใส่ใบกะเพรากับพริกนะคะ พริกชี้ฟ้าซอยลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าขนมจีนก็เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแกงป่าหมูของป้า เผ็ดร้อนอร่อยจริงๆค่ะ เป็นเมนูสุขภาพได้เลยนะคะ เราทานกับข้าวสวยร้อนๆขนมจีนอร่อยสุดๆเลยแหละค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ หวังว่าคงจะถูกใจนะคะ ฝากช่องของป้าด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ